สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Skibidi News อี พี ที่ หก นะครับ ซึ่งเป็นรายการนำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับโลกของ Skibidi Toilet นั่นเองนะ ซึ่งข่าวสารในวันนี้เนี่ยสืบเนื่องจากว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับกลางไลฟ์สดของนายสเต็กหรือว่านายไข่เนี่ยที่ได้แชทไปคุยกับคุณบูมกลางไลฟ์สดนะครับจู่ๆทางคุณบูมก็ได้พิมพ์บอกนายสเต็กไปนะว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลังจะถูกควบคุมตัวโดยเจ้าหน้าที่คนหนึ่งนะครับซึ่งทีแรกเนี่ยนายไข่ก็คิดว่าเรื่องนี้เป็นแค่เรื่องล้อเล่นเท่านั้นนะแต่แล้วเนี่ยมันก็มีอะไรที่มากมายกว่านั้นนะครับถึงขั้นที่ว่านายไข่ต้องซื้อตั๋วเครื่องบินเพื่อบินไปตามหาคุณบูมกันเลยทีเดียวซึ่งเรื่องราวในครั้งนี้เนี่ยมันจะจริงจังขนาดไหนหรือว่าปั่นขนาดไหนนะครับเดี๋ยววันนี้ผม guywalker จะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเหล่านั้นตั้งแต่ต้นจนจบนะครับและเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์สุด exclusive ก็รบกวนคุณผู้ชมช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้กับผม guywalker หน่อยกันแล้วกันนะและหากพร้อมกันแล้วเนี่ยเราไปรับชมข่าวสารในวันนี้กันเลยครับ จุดเริ่มต้นเรื่องราวของทั้งหมดนะครับมันก็เริ่มมาจากในไลฟ์สดของนายไข่เมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับในช่วงที่ทางคุณบูมได้ปล่อยภาพ spoil แบ่งเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นต่างๆนะครับซึ่งในวันนั้นเนี่ยหลังจากที่เหล่า creator เขาได้รับชิ้นส่วนของภาพ spoil กันไปใช่ไหมเขาก็นำมาประกอบกันเว้ยแต่แล้วเนี่ยมันก็ขาดไปแค่ภาพเดียวนะครับซึ่งตอนนั้นเขาก็ไม่รู้กันนะว่าภาพสุดท้ายเนี่ยมันอยู่ที่ใครกันนะครับแล้วจากนั้นมันก็มีข่าวหลุดมานะว่าภาพสุดท้ายเนี่ยอยู่ที่นายไข่ไว้ซึ่งในภายหลังเนี่ยมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับทางนายไข่ได้ออกมาไลฟ์สดนะพร้อมกับบอกขอโทษไปยังคุณบูมนะครับเพราะว่าวันที่คุณบูมส่งชิ้นส่วนภาพ spoil ไปให้นายสเต็กเนี่ยตอนนั้นนายสเต็กกำลังปาร์ตี้อย่างเมามันอยู่เลยนะเลยไม่ได้สนใจข้อความจากคุณบูมนะครับแล้วหลังจากนั้นนายสเต็กก็นำชิ้นส่วนต่างๆมาประกอบกันนะครับกลายเป็นภาพ spoil อย่างที่เราได้รู้กันไปนะแล้วหลังจากนั้นนะครับในไลฟ์สดเดียวกันนั้นเนี่ยทางนายไข่ก็ได้ทักไปถามคุณบูมนะครับว่าใน part ถัดไปเนี่ยเราจะได้เห็นไททันต่อสู้กับเหล่าแอสโตรหรือไม่โดยที่นายไข่ก็ใจร้อนนะครับโดยการฝัดข้อความไปหาคุณบูมรัวๆเลยนะครับแล้วหลังจากที่ผ่านไปได้แค่แป๊บเดียวเนี่ยทางคุณบูมก็ได้ส่งภาพกีภาพนี้มานะครับซึ่งเป็นภาพของโจ๊กเกอร์นั่นเองนะและพร้อมกันนั้นนะครับคุณบูมยังได้ส่ง track เสียงแปลกๆมาให้กับนายไข่อีกหนึ่ง track เสียงนะครับซึ่งก็คือเสียงนี้เลยนะ
Okay, maybe the first part's really loud. Maybe it's only the first part that's really loud.
แล้วต้องบอกตามตรงนะครับทั้งภาพทั้งเสียงเนี่ยหากเราดูเราฟังพร้อมกันแล้วมันก็แอบหลอนอยู่เหมือนกันนะแล้วจากนั้นนะครับทางนายไข่ก็มานั่งวิเคราะห์นะว่าภาพโจ๊กเกอร์กับเสียงที่คุณบูมส่งมาเนี่ยมันมีอะไรเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องของ Skibidi Toilet บ้างหรือเปล่านะแต่จนสุดท้ายแล้วเนี่ยพี่แกก็ไม่ได้คำตอบอะไรเลยนะครับพร้อมกับพิมพ์ถามไปยังคุณบูมนะครับว่าภาพโจ๊กเกอร์และเสียงที่พี่แกส่งมาเนี่ยมันมีอะไรเกี่ยวข้องกับ Skibidi Toilet ไหมซึ่งทางคุณบูมเนี่ยก็ตอบกลับมาอย่างรวดเร็วนะด้วยคำว่า yes นะครับซึ่งถึงแม้คุณบูมจะตอบมาแบบนั้นเนี่ยแต่นายไข่ก็ยังไม่รู้อยู่ดีนะว่าภาพโจ๊กเกอร์มันเกี่ยวข้องอะไรกับ Skibidi Toilet นะครับซึ่งนั่นก็ทำให้นายไข่ต้องหัวร้อนไปพักหนึ่งเลยนะแล้วพอนายไข่หัวร้อนบ่นนู่นบ่นนี่จนเสร็จเนี่ยพี่แกจึงได้ทักไปถาม Elite Cameraman นะว่าภาพโจ๊กเกอร์กับเสียงที่บูมส่งมาเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกันวะซึ่งทาง Elite Cameraman เนี่ยก็ได้ตอบกลับมานะครับว่ามันอาจจะเป็นตัวละคร Skibidi Toilet ตัวใหม่ก็เป็นได้นะเพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีซูเปอร์แมน Skibidi Toilet มาก่อนแล้วใช่ไหมล่ะและพร้อมกันนั้นนะครับ Elite Cameraman ก็ยังได้บอกไปกับนายไข่นะครับว่าการที่คุณบูมส่งภาพและเสียงอะไรแบบนี้มาเนี่ยมันอาจจะมาจากการที่นายไข่ไปฝัดข้อความใส่คุณบูมจนทำให้คุณบูมโกรธก็เป็นได้นะซึ่งทาง Elite Cameraman ก็ได้ฝัดข้อความกลับมายังนายไข่นะครับก่อนที่นายไข่จะได้เริ่มอาละวาดอีกครั้งหนึ่งนะพร้อมกับต่อว่า Elite Cameraman ไปนะครับว่าเขาก็เป็นแค่พวกขี้อิจฉาเป็นแค่เด็กเนิร์ด Skibidi Toilet เพียงเท่านั้นแหละอะไรประมาณนี้ครับแล้วจากนั้นเนี่ยนายไข่ก็พิมพ์ไปถามคุณบูมนะว่าตอนล่าสุดจะปล่อยออกมาเมื่อไหร่นะครับซึ่งทางคุณบูมก็ตอบกลับมานะ สี่ห้า ข้อความด้วยกันนะครับแต่พอนายไข่กดเข้าไปอ่านเนี่ยปรากฏว่ามันมีแค่ข้อความเดียวเว้ยเป็นภาพ GIF ของ Skibidi Toilet จาก อี พี ที่หนึ่งนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยทางคุณบูมพี่แกก็ได้ตอบกลับนายไข่ไปนะครับว่าตอนนี้เนี่ยทางคุณบูมกำลังถูกรัฐบาลส่งตัวไปยังโรงพยาบาลจิตเวชนะครับด้วยข้อหาที่ว่าทำลายชีวิตของคนนับล้านมานะแถมคุณบูมยังบอกอีกนะครับว่าที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้พกคอมพิวเตอร์ไปได้เว้ยแถมโทษที่คุณบูมได้รับเนี่ยพี่แกต้องถูกกักขังมากกว่าหนึ่งร้อยปีนะครับดังนั้นหากนายสเต็กอยากดู อี พี ใหม่เนี่ยก็คงต้องรอต่อไปนะหรือไม่ต้องรอจนกว่าคุณบูมจะหนีออกมาจากโรงพยาบาลจิตเวชได้นั่นเองนะครับซึ่งพอนายไข่ได้อ่านข้อความเหล่านี้ไปเนี่ยก็ตกใจใหญ่เลยนะพร้อมกับพิมพ์ไปขอพิกัดของโรงพยาบาลจิตเวชนะเพื่อไปช่วยคุณบูมออกมานั่นเองนะครับซึ่งทางคุณบูมก็ส่งตำแหน่งพิกัดมาจริงๆนะครับแถมเป็นพิกัดของเมืองโอไฮโออีกด้วยนะแล้วพอนายไข่เห็นแบบนั้นเนี่ยพี่แกก็บอกไปนะว่าเขาจะเป็นคนไปช่วยคุณบูมเองนะครับแต่ว่าทางคุณบูมก็พิมพ์ตอบกลับมานะว่ามันพอจะมีอีกทางหนึ่งนะครับที่เราจะได้ดู Skibidi Toilet part ถัดไปกันนะครับนั่นก็คือณตอนนี้เนี่ยคอมพิวเตอร์ของคุณบูมถูกเก็บรักษาเอาไว้อยู่นะครับโดยเจ้าหน้าที่นะซึ่งหากนายไข่ไปขโมยกลับมาได้เนี่ยคุณบูมจะมอบรหัส Facebook ให้กับนายไข่นะครับโดยที่นายไข่สามารถอัปโหลด อี พี ถัดไปได้ด้วยตัวเองเว้ยแล้วพอได้ยินแบบนั้นเนี่ยนายไข่ก็ได้ถามที่อยู่ของคอมนะครับว่าคอมของคุณบูมถูกเก็บไว้ที่ไหน ซึ่งทางคุณบูมก็ตอบกลับมานะว่าโน้ตบุ๊กของพี่แกเนี่ยถูกเก็บไว้ในสำนักงานในอำเภอในเขตโอไฮโอนะครับแถมคนที่ดูแลโน้ตบุ๊กของคุณบูมอยู่ณตอนนี้เนี่ยก็คือเจ้าหน้าที่สำนักงานที่มีชื่อว่าบอนนั่นเองนะแล้วหลังจากได้ยินเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยทางนายไข่ก็ถึงกับหัวเราะนะครับและดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยเชื่อคุณบูมสักเท่าไหร่นะแถมนายไข่เนี่ยยังได้เอาชื่อของเจ้าหน้าที่บอนไปล้อเล่นอีกด้วยนะครับแล้วหลังจากนั้นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะครับมีข้อความแจ้งเตือนมาจาก Discord ของคุณบูมนะซึ่งข้อความนั้นมันได้บอกว่าณตอนนี้เนี่ย Discord ของคุณบูมถูกยึดโดยเจ้าหน้าที่บอลและหลังจากนี้เนี่ยนายไข่จะไม่สามารถส่งข้อความได้อีกนะครับและพอนายไข่ได้อ่านข้อความนี้ไปเนี่ยสีหน้าก็ถึงกับเปลี่ยนเลยนะและพร้อมกันนั้นพี่แกก็ได้ลองส่งข้อความไปหาคุณบูมปรากฏว่าข้อความถูกบล็อกหมดทุกข้อความเลยนะครับซึ่งนั่นก็ทำให้นายไข่ดูตกใจเป็นอย่างมากเลยนะครับแล้วหลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับทางนายไข่ก็ได้ถามไปยังแฟนๆนะว่าเขาควรไปช่วยคุณบูมดีหรือไม่นะครับโดยการเปิดโพลในไลฟ์สดนะครับว่าควรไปหรือไม่ควรไปซึ่งเสียงส่วนใหญ่เนี่ยก็อยากให้นายไข่ไปช่วยคุณบูมนะครับแล้วพอเสียงเป็นเอกฉันท์แล้วเนี่ยนายไข่ก็เริ่มซื้อตั๋วเครื่องบินกลางไลฟ์เพื่อบินไปโอไฮโอทันทีเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นถัดไปได้หนึ่งวันเนี่ยนายไข่ก็ได้มีการอัปโหลดรูปภาพนะครับซึ่งเป็นภาพที่ตัวเองนั่งอยู่บนเครื่องบินนะพร้อมกับแคปชั่นที่เขียนไว้ว่าฉันกำลังไปเจอคุณบูมอะไรประมาณนี้ครับแล้วหลังจากนั้นนะครับผ่านไปได้สองวันนายไข่ก็กลับมาไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่งนะซึ่งคาดว่าน่าจะไลฟ์สดในโรงแรมที่อยู่ในรัฐโอไฮโอนะครับซึ่งในไลฟ์สดครั้งนั้นเนี่ยนายไข่ก็ได้เจอเหตุการณ์แปลกๆนะครับเขาได้บอกกับคนดูไปนะครับว่าณตอนนี้ Discord ของคุณบูมเนี่ยถูกยึดเป็นที่เรียบร้อยแล้วจริงๆนะครับด้วยฝีมือของเจ้าหน้าที่บอลนะโดยที่เจ้าหน้าที่บอลเนี่ยได้เปลี่ยนทั้งรูปภาพทั้งชื่อของ Discord ของคุณบูมไปเป็นของตัวเองนะครับซึ่งทีแรกเนี่ยผมก็คิดว่านายไข่มันน่าจะปั่นไว้แต่ว่าพอผมลองเข้าไปส่อง Discord ของคุณบูมจริงๆเนี่ยปรากฏว่าสิ่งที่นายไข่พูดนั้นมันเป็นเรื่องจริงเว้ยรูปภาพถูกเปลี่ยนไปแล้วจริงๆนะครับและพร้อมกันนั้นทางเจ้าหน้าที่บอลยังได้ใช้ Discord ของคุณบูมส่งข้อความมาถึงนายไข่นะครับซึ่งเขียนมาว่าเฮ้ว่าไงตกลงแกจะมาหรือเปล่าเจ้าหมูอ้วนแกกล้าพอที่จะเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่บอลเหรอฉันจะไม่รอแกตลอดไปหรอกนะเพราะว่าโน้ตบุ๊กอันนี้เนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจเยอะเลยฉันให้เวลาแกสี่สิบแปดชั่วโมงเพียงเท่านั้นรีบมาเอามันคืนไปซะล่ะแต่ถึงอย่างนั้นนะครับทางนายไข่ก็ไม่มีทีท่าจะกลัวเลยแม้แต่น้อยนะและพร้อมกันนั้นพี่แกยังได้บอกกับคนดูนะว่าเขาไปเอาโน้ตบุ๊กอันนั้นมาได้ตั้งนานแล้วนะครับและพร้อมกันนั้นทางนายไข่ก็ได้โชว์หน้าเดสก์ท็อปซึ่งเป็นเดสก์ท็อปจากเครื่องทำงานของคุณบูมนั่นเองนะซึ่งบนหน้าเดสก์ท็อปของคุณบูมเนี่ยก็มีไฟล์ที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายเลยนะไม่ว่าจะเป็นไฟล์ของซีรีส์ Skibidi Toilet อี พี ที่ 77 part ที่ สาม นะครับที่ทำเสร็จแล้วนะหรือว่าไฟล์ข้อมูลของ Secret Agent ก็มีนะครับส่วนข้างล่างเนี่ยเป็นไฟล์ข้อมูลการกลับมาของเหล่าไททันนะครับแผนการยึดครองโลกมนุษย์ทั้งหมดต้องตุยเย่การเปิดตัวเผ่าพันธุ์ใหม่โอ้โหมีแต่ไฟล์ที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับแต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะเพราะว่าอีกฝั่งของเดสก์ท็อปเนี่ยมันมีรูปของเจ้าจักรนัทแอสโตทอยเลตอยู่ด้วยเว้ยส่วนรูปที่สองเนี่ยผมมองไม่ออกเหมือนกันนะครับว่าคือรูปของอะไรนะแต่ว่าน่าจะเป็นตัวละครทางฝั่งของพันธมิตรนะครับส่วนรูปที่สามเนี่ยก็คือภาพ spoil ที่คุณบูมปล่อยมาก่อนหน้านี้นะแล้วถัดไปเนี่ยก็คือโฟลเดอร์เก็บงานที่เกี่ยวข้องกับไมเคิลเบย์นะครับถัดไปจากไมเคิลเบย์เนี่ยก็คือโฟลเดอร์ที่เก็บเนื้อเรื่องของ อี พี ที่ แปดสิบ ถึง อี พี ที่ เก้าสิบ นะครับแล้วจากนั้นโฟลเดอร์สุดท้ายเนี่ยก็คือโฟลเดอร์ที่เก็บรูปของเก้าอี้นั่นเองนะก่อนที่นายไข่เนี่ยจะได้พับหน้าจอแล้วเปิดดูอะไรบางอย่างนะครับซึ่งก็ทำให้นายไข่เนี่ยถึงกับตะลึงตาค้างไปเลยนะแต่ก่อนที่นายไข่จะได้ทำอะไรต่อนะครับทันใดนั้นเองเนี่ยก็มีคนมาเคาะประตูห้องพักของนายไข่นะครับซึ่งนายไข่ก็คิดว่าน่าจะเป็นเด็กส่งพิซซ่านะครับเพราะว่าตอนต้นไลฟ์เนี่ยนายไข่ได้สั่งพิซซ่าไปสามถาดนะครับแล้วพอนายไข่เดินถือโน้ตบุ๊กไปเปิดประตูปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าไม่ใช่เด็กส่งพิซซ่าเว้ยแต่เขาคือคีครับนั่นเองนะครับก่อนที่นายไข่จะได้ปิดประตูใส่หน้าคีครับแล้วไลฟ์นั้นก็ตัดจบลงไปแต่เพียงเท่านั้นเลยครับ ซึ่งนี่ก็คือเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นกับนายไข่ในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยนะและดูเหมือนว่ามันจะยังไม่จบง่ายๆนะครับมันน่าจะมีตอนต่อไปอีกยาวเลยนะซึ่งถ้าไงเนี่ยหากมีอะไรคืบหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งในภายหลังนะส่วนในคลิปนี้คุณผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยส่วนผม guywalker หมดเวลาแล้วนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ